สูตรทางเดินคอร์ดยอดนิยมนะครับในคีย์ major นะครับทั้งทางคีย์สาย 6 และคีย์สาย 5 นะครับเรามาดูกันนะครับ สูตรที่ 1 ก็เป็นสูตร 1625 ครับยอดนิยมมากเลย ผมจะคิดเป็นคีย์สาย 6 กับคีย์สาย 5 นะครับแล้วก็แบ่งแยกอีกก็เป็นคอร์ด standard ครับในแง่คอร์ด triad แล้วก็คอร์ด7นะครับโอเคเรามาดูในคีย์สาย 6 ก่อนนะครับ สมมุติผมยกตัวอย่างเป็นคีย์ B flat นะครับ สมมติ 1 อยู่นี่นี่โน้ต B flat นะครับ 4 อยู่นี่ 5 อยู่นี่ก็เป็นรูปตัว L คราวนี้เรามาดู 1625 อยู่ไหน 1 ก็คือ 8 8 7 6 โอเค 6 อยู่นี่นะครับ 1 ไป 6 นี่ หรือ 1 ไป 6 ตรงนี้ก็ได้ 1 4 5 6 อย่างนี้ได้ 2 ทิศทางนะครับ 1 6 หรือ 1 6 นะครับมาระยะห่างมันจะประมาณนี้ 6 นะครับ โอเค 2 5 อยู่ไหน 2 1 2 อยู่นี่ 5 อยู่ไหน 1 4 5 5 อยู่นี่ โอเค ก็จะได้เป็น 2 ทิศทางครับ 1 6 2 5 หรือ 1 6 2 5 เรามาใส่คอร์ดเป็น triad ก่อนนะครับ triad ก็เป็นอย่างนี้ 1 6 2 5 โอเคครับก็จะเป็นลักษณะนี้ หรือถ้าใส่เป็นคอร์ด7หมดเลย 1 ก็จะเป็น major 7 6 ก็จะเป็น minor 7 หรือจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค ได้ 2 ทิศทางนะครับ แต่ให้ฝึกจับอย่างนี้ครับ จะมีประโยชน์ในอนาคตข้างหน้านะครับ ว่าต่อเติมโน้ตอย่างอื่นได้ง่ายเลย แล้วก็มา 2 อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไป 5 ก็จะลงมา โอ้ถ้าเกิดเพื่อนๆจับ 2 แบบนี้ 5 ทางนิ้วก็จะมาแบบนี้ก็จะสะดวกเลย แล้วก็มา 1 หรือ 6 มาทางนี้ใช่ไหมก็ 1 6 2 5 หรือ 1 6 2 5 1 สมมติผมลองเล่นดูนะ อย่างละ 1 บาร์นะครับ คราวนี้มาสู่เรื่องของ part tension บ้างครับ tension ก็จะเป็นโน้ตที่เริ่มแต่งเติมมากกว่าปกติที่จะเป็นแค่คอร์ด triad หรือคอร์ด7ปกตินะครับ มากกว่าเลข7ก็คือจะเป็นเริ่มเป็น 9 เป็น 11 เป็น 13 อะไรอย่างเงี้ยครับเรามาเริ่มที่ 9 กันก่อนนะครับ ในทางเดินคอร์ดสูตร 1625 นะครับ ยกตัวอย่างที่คีย์ทางสาย 6 ก่อนมาคีย์ B flat นะครับ B flat 1 4 5 หาก่อน 1 4 5 แล้วค่อยหา 1 6 2 5 ครับ 1 6 2 5 โอเค เรารู้ตำแหน่งแล้ว คราวนี้ปกติเราเล่น 7 ก็จะเป็นอย่างนี้ 1 6 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 2 5 หรือ 2 5 คราวนี้เราติด tension ที่เหมาะสำหรับกับทางเดินคอร์ด 1625 แล้วก็ที่เขานิยมใช้กันด้วยนะครับ โอเค จริงๆมันมีหลายแบบนะครับ โอเค ผมยกตัวอย่างแบบนี้ก่อน ใช้ในเพลงป๊อปได้เยอะเลย ติด tension 9 ในคอร์ดสูตร 1625 นะครับ ทุกตัวนะครับ แล้วก็คอร์ด 5 เนี่ยก็จะเป็นคอร์ด4 on 5 หรือคอร์ด5 dom 7 sus 4หรือคอร์ด 5 11 นะครับ ก็ถือว่าเป็นคอร์ดเดียวกันนะครับ ทางนิ้วจะเป็นยังไงอะคอร์ด 1 ใช่ไหมครับ ก็คอร์ด 1 มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทางสาย 6 จะเป็นลักษณะนี้ ก็เป็น major 9 หรือ major 7 sus 2 นะครับ คอร์ด 6 ก็เติม 9 คอร์ด 6 อยู่ตรงนี้ด้วย 1 4 5 6 6 นี้ครับ คอร์ด 9 ก็จะเป็นอย่างนี้ minor 9 ก็จะเป็นลักษณะนี้ คอร์ด 2 เติมได้ ส่วนคอร์ด 5 นะครับ ก็ที่จะเป็น4 on 5 หรือคิดว่าเป็นคอร์ด 5 11 หรือว่าเป็น7 sus 4 ก็ได้อ่ะหนึ่งรูปแบบก็จะจับอย่างนี้ รูปแบบที่ 2 อย่างนี้เลย นิ้วทาบไปเลย เบสอยู่ที่สายนี้นะครับ สาย 5 7 sus 4 ผมจะถือว่ามันคืออยู่ในบริบทของคอร์ด dom ก็คือนี้ ผมจะถือว่าคอร์ดเดียวกันหมดเลย มีนี้ด้วยคอร์ด4 on 5 แล้วก็มีตัวนี้ก็จะเป็น มีทั้ง 9 มีทั้ง 11 แล้วมี 13 นะครับ แต่ไม่ต้องไปรู้ชื่อก็จำเป็นรูปแบบนี้เลยว่ามัน คือคอร์ดเดียวกัน ผมจะถือว่ามันคือลูกหลานในคอร์ด dom อันนี้นะครับ ก็ถือว่าคอร์ดเดียวกัน โอเค เดี๋ยวผมจะลองดูเล่น triad ก่อนให้ฟังลิ้มรสชาติ แล้วก็เล่นเป็นคอร์ด 7 ธรรมดา แล้วก็รอบต่อไปก็จะติด nine นะครับ